ครับมาเบิ่งนะ วาย ดี สองห้ามาใหม่พี่น้องมาใหม่ อาการน้ำ น้ำ เข้าหัวลูกสูบพี่น้องน้ำเข้าลูกสูบน้ำ เนี่ยรูน้ำ รูน้ำน้ำผ่าน บ่รู้คือกันว่ามันเป็นหยัง คันพี่น้องฮู้บอกแหน่เด้อ คันสิว่าปลาเก็นปลาเก็นมันช็อตมันเป็นหยังคือช็อตมันก็สูบอื่นก็กดดี รูน้ำรูอื่นก็บ่ผุอยู่เด้ก็ดีอยู่ แต่ฝานี่เขาเจ้าว่าสิเชื่อมซื่อเด้อบ่ใส่หน้าแต่ว่าสิแต่งเรียบให้เขาเจ้า เจ้าบ่อยากใส่หน้าบ่อยากปาดหน้าถ้าปาดหน้าที่ได้ปาดบ่าเกี่ยวว่าวตั้งว่าวมันสิเป็นรายจ่ายเพิ่มว่าซั่น ก็เอาแค่เชื่อมเนี่ยสูบสูบอื่นบ่เป็นหยังพี่น้องสูบนี้มันได้อยู่ แต่ผมก็สงสัยอยู่อันนี้ผมก็เป็นกรณีศึกษาของผมคือกันเฮ็ดงานมาโดนก็ก็บ่รู้ คือกันว่ามันเป็นหยัง คันว่าประเก็นมันคายตัว หรือว่ามันดิ้นได้บ่หรือว่ามันเป็นหยังมันคือมา ช็อตมาแลบตรงเนี้ยเป็นผุแลบช็อตนี่โกงบ่เป็นหยังแต่ว่าอันนี้อันนี้ผุเลยเด้อพี่น้องเป็นแลบผุแบบนี้ผมก็ ผมก็บ่รู้คือกันเด้อ ช่างที่เบิ่งแล้วช่างเครื่องยนต์ก็แนะนำผมแหน่คอมเมนต์ผมแหน่ก็ดีเด้อพี่น้อง ผมก็สิอยากรู้คือกันก็สิ อยากรู้สาเหตุนะ เห็นมาหลายรุ่นอยู่ครับพี่น้องถ้าเป็นจังซี่เห็นมาหลายรุ่นบ่แม่นตาโต วาย ดี สองห้าดอก หลายรุ่นอยู่ถ้าท่านมีโอกาสได้ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ อันนี้มาทั้งชุดเผาเราลิ้นมาครบเลยเลยพี่น้องนะ มาครบหมด แปลกอยู่ เชื่อมสูบเดียวพี่น้อง ซ่อมได้เชื่อมได้อยู่พี่น้อง ซ่อมได้เชื่อมได้อันนี้อันนี้ก็สิถือกถือกแน่พี่น้องต้นทุนก็สิบ่แพง แล้วแต่หม่องแล้วแต่สถานที่ที่ผมว่าล่ะเรื่องราคาผมบ่ขอพูดถึงเรื่องเรื่องการซ่อมกันละ ราคาแล้วแต่พื้นที่ เอาที่ความสบายใจลูกค้าพี่น้องหม่องใด มักหม่องใดก็ จัดเลย ก่อนที่เชื่อมก็จะต้องมาขัดขัดขัดออกแล้วก็เกลี่ยออกหน่อยนึงเด้อขัดออกเกลี่ยออกหน่อยนึงแล้วก็ ไปทำการเชื่อมพี่น้อง เนี่ยเห็นว่าพี่น้อง คัดออกแล้วให้เห็นชัดกว่าเก่าเด้ ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกในเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่รู้อันนี้นำเสนอให้เบิ่งว่า น้ำมันสามารถเข้า ในหัวลูกสูบได้อีกวิธีหนึ่งบ่บ่แม่นจำเป็นว่าต้องผุตามรูน้ำตามหยังหรอกพี่น้อง บ่บ่จำเป็นต้องว่าฝาโกงฝาบ่โกงหรอกพี่น้องตัวนี้ฝาบ่โกงเด้อแต่ว่า มันช็อตมันผุตรงนี้พี่น้องน้ำมันก็เลยเข้า ก็สิเกลี่ยเด้อบัดนี้เด้อ เนี่ยหลังจากขัดแล้วก็สิมาเกลี่ยทำความสะอาดแผลพี่น้องเห็นบ่ ก็สิเกลี่ยลงไปเกลี่ยลงไปพอประมาณพี่น้อง เกลี่ยลงไปจักหน่อยถ้าบ่เกลี่ยเลยมันสิ แนวจับเชื่อมมันสิบ่ดี เนี่ย เชื่อม ผู้ใดรู้ก็บอกกันเด้อพี่น้องมันเป็นหยังคือช็อตคือขามคือผุแบบนี้ ผู้ใดรู้ก็ซอยๆบอกแหน่ หรือปอก มันดิ้นได้บ่ หรือแบบใด ประเก็นมันดิ้นได้บ่ นะ สร้างผู้ใดรู้แล้วก็แนะนำมาเด้อพี่น้องเด้อผมบ่รู้เด้อในส่วนของเครื่องยนต์ว่ามันเป็นหยังคือผุ รู้แต่ว่ามันผุมันพังมากสิซ่อมให้มันขึ้นสภาพได้แค่นั้นละผม อ่ะสิไปเชื่อมแล้วครับบัดนี้ อ่ะคือเก่าพี่น้องก่อนที่ทำการเชื่อม ก่อนที่ทำการเชื่อมก็ต้องมีการเนี่ย ให้ให้ความร้อนเขาเอิ้นให้ความร้อนมันจักหน่อย ผมบ่ให้ตรงๆเด้อสังเกตว่าผมบ่ให้ตรงๆใส่ใบว่าว มันสิถือใบว่าวใบว่าวพี่น้องอาจจะคดอาจจะเสียได้ ผมจะเอาเอาห่างๆใบว่าวจักหน่อย เห็นบ่ เอาเอาใส่ส่วนอื่นครับที่บ่แม่นใบว่าว ไปทั่วๆไปเรื่อยๆก็ได้หรือผู้ใดอยากได้จุดเดียวก็ได้แต่ว่าสไตล์ผมเด้อ ผมจะเอาไหลไปเรื่อยๆพี่น้อง ไหลไปสิสิบ่เน้นใส่ใบว่าวตรงๆอ่ะใส่ใบว่าวตรงๆก็ย่านพี่น้องย่านมันหัวเพราะว่าเขาเขาบ่ปาดหน้าเลยพี่น้อง บ่ปาดบาบ่ บ่เลือมาว่าไงบ่เลือชุดว่าว จัดมาแบบใดก็ได้แบบนั้นพี่น้องขอแบบใดก็เอาแบบนั้นจัดให้เลย ก็ใช้เวลาพอประมาณนิดนึงพี่น้องเพราะมันรู้สึกว่าความร้อนมันได้มันอุ่นแล้วก็ สิได้ทำการเชื่อม อ่านำเสนอเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางผู้ใด เอาไปประยุกต์ปรับใช้มีโอกาสก็ เฮ็ดครับอาจจะเฮ็ดดีกว่าผมหมดละ อาจจะโอ้ยผมบางขั้นตอนมันอาจจะบ่ ถือใจพี่น้องเด้อคือบ่แบบนั้นแบบนี้ก็อันนี้ให้เบิ่งว่าสไตล์คนหัวหงอกบ้านๆเด้อพี่น้อง เป็นแนวทาง แล้วก็ปรับปรุงต่อยอดได้ครับอาจจะบ่คือกันแต่ละหม่องแต่ละทีเนาะ เอาขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ